มื้อนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวชม อ่า ทีวทัดทำมะชาดเนาะ เอ้อ บ้านเกิดเมืองนอน เอ้อ นี่ก็คือบ้านท่ามื่นนะ บ้านท่ามื่น เมืองแบง แขวงอุดมไชนั่นเองเนาะ อ่า ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของข้าพเจ้าเอง อ่า แล้วก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอน อ่า ของหลายๆท่านเนาะ หลายๆคน <laughs> เนาะ เอ่อ เนื่องจากว่าได้ไปเที่ยว
บุญวาสนา
อ่า ไปเยี่ยมยามบ้านก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศ
ที่ได้มาพบน้องคนด
นะ ภาพ ภาพอ่า
ี
ทิวทัศน์ธรรมชาติงามๆ
ก่อนนั้นอ้ายเป็นเอฟ
มาให้หลายผู้หลายคนได้เบิ่งนำกันเนาะ
ซีฟังเสียงคนดีแล้วมีแห้งใจ
บ้านเราสวยสดงดงามพี่น้องอ่า ทิวทัศน์ธรรมชาติยัง
จังแม่นเพิ่นปากหวาน
สวยงาม เอ้อบ่ว่าจะเป็น
ท่านประธานขายดินใจใหญ่
อ่าข้าวปลาอาหารเนาะ แหล่งธรรมชาติ อ่า
ก้าวหน้ามหาทรัพย์ก้อง
บ่อนหาอยู่หากินทุกคน เอ้อยัง
ไกล สื่อนี้ไผก็เคยได้
สวยสดงดงาม แล้วก็ยัง อ่า สามารถหาอยู่หากินได้อยู่
ยิ น
เอ้อ
น้องหูบ่ว่า
อุดมสมบูรณ์ว่าซั่นซะเนาะ
อ้ายนี่นาฮักเจ้ามาแต่โดน
ถ้าได้ไปได้มาก็อย่าลืมมาแวะ เป็นบ้านวัฒนธรรม อ่าบ้านที่
เมื่อใด บ่ได้ฟังเสียงหน้ามน
อ่า อุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลา
ย่านบ่เป็นคนพุ่นเดอ้ายว่า
อาหารธรรมชาติทุกคน เอ้อ
น้องก็เคยยินข่าว
อยู่เมืองแบงนะ อ่ากิโลเมตรที่ สี่สิบสามเนาะ
ว่าผู้บ่าวขายดินนี
เอ้อ บ้านท่ามื่นก็
่ นาปล่อยขาลมใส่สาวลูกค้า
อยู่ประมาณกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม เมืองแบง แขวงอุดมไช เส้นทางก็สะดวกสบายอยู่เนาะ
หลายคนมาแล้วเมื่
อ่าเส้นทางก็ดีอยู่ช่วงนี้ก็ได้
อบ่เป็น
เอ้อ
หากว่าน้องสนใจอ้ายสิปันให้จักทอนเอาบ
อันใดที่ว่า อ่ามาอยู่ในเมืองเนาะ มาศึกษามาเรียนก็อย่าลืม
่
โอ้ยคือว่าเงินน้องบ่พอ
กลับไปเยี่ยมยาม เอ้อบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเนาะ ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมครอบครัวเด้อพี่น้อง
บ่บ่อ้ายสิให้ฟร
เอ้อ
ี
นะ อยู่ไสก็
ให้ทั้งหัวใจ
บ่คือบ้านเราเนาะ
นานไปให้ทั้งเงินในบัญช
<laughs> คิดฮอดบ้านกันเลยบางคน <laughs> นะ
ี
อ่ามาเที่ยวชมกันพี่น้อง
สมคำเขาเล่าลืออีหลี
เอ้อบ้านเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวมีตาด
คาลมแบบนี้มีเมียแล้วจากค
อ่าน้ำแจเนาะ แหล่งท่องเที่ยวก็มีตาดน้ำแจที่เป็นตาดที่
น
ยามแล้งบ่มีฝน
สวยงามนะพี่น้องนะ เอ้อ บ่รู้ว่าหลายท่านได้ไปเที่ยวกันแล้วบ่ตาดน้ำแจ
บ่าวหน้ามนก็ยังบ่มีเมีย
สวยงามนะสวยงามที่สุดเลย
ย้อนความขี้ไล่คือข้อเสีย
อ่า เป็นตาดที่ว่า
ผู้สาวเขาเลยบ่สนใจ
มีน้ำอยู่ตลอดเวลา อ่ามีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามบ่แพ้
พ่อค้าขายดิน
อ่า บ่น้อยหน้า ตาดใดๆว่าซั่นซะเนาะ
มีทรัพย์สิน มีเฮือนหลังใหญ่
เอ้อแหล่งท่องเที่ยวขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของแขวงเราละของประเทศเราละ
สาวคนใด สิบ่อยากได้
เห็นบ่ริมน้ำก็สวยสดงดงาม
อย่าตัวไปไกลหลายอายคำคืน
ยังหาปูหาปลากินได้อยู่ ปูปลานาน้ำยังหลายนะ ยังหากินตามธรรมชาติยังได้ เก็บผักหักมีเนาะ ตามแคมน้ำแคมหนองยังได้ ตัวที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นสวนเนาะ สวนผัก เอ่อ สวนผักกาด อ่า ปลูกหมักแตง หมักโม เอ่อ ตาม อ่า แคมน้ำ ตามทุ่งนาเนาะ สวยงามพี่น้อง ท่านใดยังบ่ได้มาเที่ยวเนาะสามารถมาเที่ยวกันได้
หากว่าน้องสนใจอ้ายสิปันให้
เนาะ อุดมไชมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งอยู่เนาะบ่ว่าจะเป็น
จักตอนเอาบ่
โอ้ยคือว่าเงินน้องบ่พอ
น้ำกัด ยอละป้าเนาะ เอ่อ ถ้ำเนาะ
บ่บ่อ้ายสิให้ฟร
แจถ้ำจอมออง ถ้ำโอ้ มีหลายเนาะ
ี
ทางเมืองหุ่นก็มีหลาย
ให้ทั้งหัวใจ
อุดมไช มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นานไปให้ทั้งเงินในบัญชี
สมคำเขาเล่าลืออีหลีคาลมแบบนี้มีเมียแล้วจากคน
ยามแล้งบ่มีฝน บ่าวหน้ามนก็ยังบ่มีเมีย ย้อนความขี้ไล่คือข้อเสีย ผู้สาวเขาเลยบ่สนใจ
พ่อค้าขายดิน มีทรัพย์สินมีเฮือนหลังใหญ่ สาวคนใดสิบ่อยากได้ อย่าตัวไปไกลหลายอายคำคืน